จากนั้นเราก็ทำไปใช้งานไปนะครับ ปลูกได้เลย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เอาพวกผม knboymc ครับเช่นเคยได้ไหมครับ เอาชีวิตรอด สำหรับวันนี้ครับ เราจะมาทำอะไรกันสำหรับวันนี้เราก็จะมาทำการอ่าทำฟาร์มข้าวนะครับ ฟาร์มข้าว ฟาร์มแครอท ฟาร์ม อะไรนะ มันฝรั่งนะครับ จากครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราได้ทำการไป อ่าขุดเหมืองนะครับ ไปขุดเหมืองหาแร่ แล้วนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำการทำแบบ อ่าแบบประมาณว่า เรามีอุปกรณ์มีแร่ก็จริงแต่ว่าเราไม่มีอาหารแบบเพื่อดำรงชีวิตเนาะเราก็ อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเราก็ต้องมีอาหารด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทำการคราฟ เอ่อโฮมาสักหนึ่งละกันนะครับ จะ เราเอาเป็นโฮแบบ เอาแบบโฮที่เป็น อ่าหินก่อนละกันนะครับ สักสามอันละกัน เราอาจจะยังไม่ทำใหญ่ขนาดนั้นหรอกมั้งเพราะว่า อ่า คือเมล็ดพันธุ์เรายังไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วก็เราต้องการถังน้ำด้วย นะครับ อย่างน้อยถังหนึ่งก็ยังดีตอนนี้นะครับเดี๋ยว เผา เผาอะไรนะเผาเหล็กแป๊บหนึ่งครับ นะฮะ โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเผาเหล็กแป๊บหนึ่งโอเคได้แหละ เราก็จะทำการทำเป็นถังน้ำนะครับจากนั้นเราก็ไปตักน้ำซึ่งน้ำอยู่นู่นไกลมากเลย เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องทำน้ำซิตี้แถวๆนี้ละมั้งหรือเปล่า เฮ้ยตรงนี้ก็ฟาร์มข้าวน่าจะดีนะอยู่ใกล้อ่ะ น่าสนน่าสนใจนะ เนี่ยฟาร์มชูเคนเราก็อยู่เนี้ย เฮ้ยน่าสนใจนะ เอาป้ามาผมว่า น่าจะดีนะ คือมันฟาร์มจะได้อยู่ใกล้ๆกัน เอ้าไม่ใช่สิ จะปลูกชูเคนเพิ่มเติมนิดนึงละกันนะครับ โอเค เออนอกจากนั้นผมก็น่าจะ ไว้ริมทางแล้วกันเอ้ยมีน้ำซิติ้งนี้ด้วยเอ๊ะใครมาทำให้เนี่ย ฮีโร่บายหรือเปล่า เออผมว่าย้ายดีกว่าเดี๋ยวผมขอย้ายไอ้ตัวนี้แล้วกันไอ้บ่อเนี่ยผมขอย้ายแล้วกัน ให้มันแบบไปที่เดียวกันเลยแล้วกันนะมันจะได้แบบ ตอนเก็บได้แบบทีเดียว นะ มืดแล้ว คือมืดอีกแล้วเลยยังไม่ทันทำอะไรเลย <laughs> โอ้ย ไม่เป็นไร คือผมก็เปิดคลิปตอนแบบใกล้ๆมืดแล้วแหละคือเมื่อกี้ขี้เกียจรอนะ ไม่เป็นไร เอา โอเค เดี๋ยวเราไปเอาดินมาถมตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะครับเนี่ยถมตรงนี้ให้หมดเลย แล้วเพราะว่ามันพื้นที่มันเป็นที่ค่อนข้างเรียบอยู่แหละนะครับ จริงๆเราจะทำเป็นลักษณะฟาร์มแบบขั้นบันไดก็ได้นะแต่ผมแบบ ไม่เอาอะขี้เกียจคือแบบ ถ้าเก็บในระดับเดียวกันอะมันก็โอเคถูกป่ะมันก็เก็บแป๊บเดียวแต่ถ้ามันต่างระดับเนี่ยมันก็รู้สึกว่าแบบ <coughs> เออมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีดินไหมอะ ไม่มีดินเลยเหรอโอ้ my god มีดินอยู่แค่เนี้ย ยี่สิบเก้า โอ้เดี๋ยวนะขอ โอเคเดี๋ยวขอ ชเวลนิดนึง ตึงๆสองอันโอเค เดี๋ยวเราไปทำการขุดดินสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เอ่อเดี๋ยวนะ นี่ค่านี้แล้วก็ <coughs> อันนี้ มันไม่น่าพอแล้วล่ะนะ ต้องถมให้หมดเลยนะครับถมไปเลย จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด โอเคแล้วก็อันนี้ก็ถมเพิ่มเข้าไป แล้วก็นอกนั้นเราก็ต้องไปหาขุดดินมาเพิ่ม <coughs> นี่แหละตรงแค่นี้แหละ อยากได้แบบของ enchant แบบขุดพืชเดียวหมดเลย โอ้ จะได้แบบถึงช่วงนั้นแล้ว แต่ตอนนี้คือแบบยังไม่มียังไม่มีเพชรเลยครับนะเพชรยังไม่ได้หาเลย เอ้ยน่าเศร้าเนาะ ก็ต้องแบบ แบบนี้แหละนะ ก็ต้องอย่างนี้ไปก่อนนะอ่าฮะ <coughs> เสียงหายครับเมื่อกี้ รู้สึกเสียงไม่ค่อยดีนะวันนี้ หรือเปล่านะครับ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา ถมนิดนึง แต่แบบตรงนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่เคยเป็นบ่อน้ำอะไรแบบเนี้ยจริงๆข้างล่างแบบ น้ำเยอะมาก อ่าโอเคเนี่ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว นะ โอเคเดี๋ยวเอาสักนิดนึงแล้วกันนะ มันพื้นที่น่าจะใช้ไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวผมเอาทำแบบเป็นฟาร์ม แบบฟาร์มข้าวเล็กๆก่อนแล้วกันเนาะอ่า เพราะถ้าทำเยอะไปมันก็มันก็ไร้ประโยชน์เพราะว่าเราก็ ยังไม่ได้แบบ อย่างที่บอกคือเมล็ดพันธุ์เรายังมีไม่ได้ขนาดนั้น นะครับดังนั้นก็ อาจจะทำนิดๆหน่อยๆอ่า โอเค มา เราก็จะทำการ มีน้ำแล้ว อ่าน้ำมีแล้วท่านั้นเราก็จะทำตรง ไหนดี จะลองหาดีเอ้ยมีได้เมล็ดเพิ่มด้วยโอเคเลย ประมาณแถวแถว เอ่อตรงนี้แล้วกัน ไม่รู้ผมไม่ได้รู้ว่าอะไรวะไม่ได้กะนะ เอาแบบ ใช้แบบกะด้วยสายตาแล้วเราก็ทำการ ไปนะครับด้านละสี่นะหน้าหลังซ้ายขวานะครับ เพราะว่าน้ำไปได้อ่าในทุกด้านเนี่ยสี่บล็อกใช่ไหมล่ะนะครับ โอเค โอเค แล้วก็ด้านนี้ โอเคนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำไปใช้งานไปนะครับปลูกได้เลยนะได้ เอ็น ได้ advancement ด้วยเย่ อ่า มันขาดอันเดียวแต่แถวเนี้ยมันจะครบแถวไม่ได้เลย จะได้ครบแถวไม่ได้เลย โอเคได้เพิ่มมาหนึ่ง เอ๊ะขาดหนึ่งนี่หว่า เอาหนึ่งไง เอ้ยไม่ใช่โอเค ส่วนนี้เดี๋ยวผมขอปลูกชั่วคราวไว้ก่อนละกันนะตรงนี้ คือแบบฝากไว้ก่อน อันนี้ก็มุมนี้ละกัน ขอฝากไว้ก่อน กว่าจะพรวนดินอะไรเสร็จมันก็น่าจะโตได้แล้วนิดนึง นะ คือตอนนี้เรายังไม่มีบีทรูทเนาะ เราก็มีได้แค่นี้ แต่ว่าทำบีทรูทได้ใช้อะไรไหม ก็ไม่ได้ใช้อะไรหรอก จริงๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาเลยครับ อีกสี่บล็อกก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ขุด โอเคเนาะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ้าว เกิน ทุบออก โดด ยิบย่ำ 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 เอา ฮะ ไม่ตรง อ้าว ทำไมไม่ได้อะ เอ๊ะ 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 เดี๋ยวนะ ทำไมไม่ได้อะ แปลกจัง ปกติมันต้องแบบเหยียบแล้วมันก็น่าจะได้ เอา <laughs> ไม่ ตอนนี้โฮเราก็ใกล้จะพังแล้วนะครับ อาจจะต้องทำเพิ่มอีกอันหนึ่งหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เหลือกี่ครั้ง เหลือห้าครั้ง ไป พัง โอเค แล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บอันนี้มีค่าเพิ่ม ก็ค่าไป จุบจุบจุบโอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราได้สองฟาร์มแล้ว แต่นี่คือทำไว้ก่อนฟาร์มนี้นะครับ เอ่อ ผมจะไม่ไปทางนั้นแล้วกัน เพราะว่ามันน่าจะติดขอบแหละ เนาะ แล้วเรามาทางนี้ นิดหนึ่ง แล้วก็ทำการ เอ่อ เดี๋ยวนะ ขอเติมน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการทำ เอ่อ <gasps> My God ถึงว่ามันจะไหลแบบพูดไปหมดแล้วเรียบร้อย แล้วก็ โม ไม่นะ ไม่พอ เดี๋ยวผมค่อยเอามา ทำเพิ่มแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง อ่าขุดดินแป๊บนึง สักครู่นะครับ อันนี้อีกสอง เดี๋ยวทำฟาร์มนี้ให้เสร็จก่อนแป๊บนึงนะครับ ตอนแรกคิดว่ามันจะพอไปมามันไม่พอ <laughs> เดี๋ยวเราอาจจะต้องทำรั้วนิดนึงด้วยนะ เพราะว่าแบบ เผื่อ monster หรือว่าสัตว์อะไรเนี่ยมันมาแบบเหยียบ มันก็จะแบบ อ่า ไม่ค่อยดีเนาะ มันจะเด้งนะครับ นั้นก็เดี๋ยวเราต้องหาอะไรแบบอุดด้วยนะครับ โอเค โอเค ชึบ ผมว่าน่าจะได้ทำโฮเพิ่ม เพราะว่ามันต้องเหลือต้องฟาร์มหนึ่งอะใช่ไหมล่ะอ๋อ หรือเปล่า จะได้ทำเพิ่มไหม ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องเอาดินมาสักนิดหนึ่ง มา พูดดีเร็วเหรอ พูดดีเร็วเหรอ เพิ่งทำเสร็จเองนะนี่ <laughs> งงเลย พูดเร็วเหรอ เอ้ย ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ พูดแล้วเหรอ โอ้ ไปแท้ อ่ะอ่ะ ที่ขุดก็พัง อ๋อ เรามีสามอันอยู่ว่ะ โอเค โอเค แสดงว่ามันก็น่าจะพอเลยล่ะ ค้ามาเองแล้วก็ลืมนะครับ เรียกว่ามีสองอันมันมันโชเวล ไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วก็ต้องมีไฟมาติดด้วย เพราะว่า เอ่อ การเจริญเติบโตของพืชเนี่ยมันต้องแบบ เอ่อ วิเคราะห์ สังเคราะห์แสงจะพี่บอกว่าวิเคราะห์เฉยเลยอะไรเนี่ย เมา เมา ผมเมานิดหนึ่งนะครับ แบบ ไม่ได้เมาอะไรนะ เมาแบบง่วงอะ <laughs> ไม่ใช่เลยนะ ง่วง <laughs> โอเค มา ก็น่าจะโอเคนะ ผมว่า โอ้ย โอเค เดี๋ยวกลับไปนอนแป๊บหนึ่งครับ มันมืด เดี๋ยว monster เกิดแล้วก็ เราจะได้ทำงานต่อได้ด้วยนะ เดี๋ยวเจอ creeper มาแบบดักหน้าเหมืองเราแบบ โอ้โห บันเทิงเลยนะ <laughs> ไม่ดี เดี๋ยวเราเหลืออีกสักนิดนึงนะ ก่อนที่เราจะจบกันใน วันนี้นะครับ มาไวไปไวนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็เป็นการปลูกต้นไม้เฉย เฮ้ย ปลูกต้นไม้อะไร ปลูกพืชทำฟาร์มข้าว โอ้ ไม่ไหวแล้ว สงสัยน่าจะ น่าจะง่วงจัดนะแบบ คน คนไปพัก <laughs> คนไปพักได้แล้วอะไรอย่างงี้ ผมก็อยู่ในวิ่งออกอ๋อหยุดกินข้าวเห็นไหมล่ะนี่แหละคือขนาดเราแค่ทำแค่นี้มันก็ เนี่ยยังไม่ทำอะไรเท่าไหร่เลยเป็นไง หมด นะ คือแบบ เราต้องกินอาหารนะนะคือมันหิวเนาะนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเราก็มาทางนี้นะครับตรงนี้ก็เป็น เอ่อหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ปึ๊บตัดตรงโอเค หนึ่งสองสามสี่คือจะเป็นแบบนี้เลยก็ได้แล้วก็ขวดพรวนดินมาก่อนก็ได้นะครับ อ่ามันแล้วแต่เทคนิคแต่ละคนนะไม่แล้วแต่ นะ อ้าว นี่คือนี่คืออ่าโฮสุดท้ายของเรานะครับ คิดว่าอันนี้ไม่พังหรอกยังไม่พังนะครับ โอเค แล้วก็เอา โอเคเดี๋ยวผมขอพรวนดินไม่พรวนดินสิขุดดินมาต่อตรงนี้สักหนึ่งแล้วกันนะครับมันจะได้แบบ พอดีนะ มันแบบ มันแบบเคืองใจอ่ะ <laughs> คือแบบมันไม่พอดีอ่ะมันเคืองใจนะ อืม นะครับโอเค พอไหม ไม่รู้เดี๋ยวเรา ไปวางไว้ก่อนแล้วกันนะครับว่า มันจะโอเคไหม นะครับ ตอนผมไอตอนขุดดินผมว่าน่าจะเสียงดังมากๆแน่เลย <laughs> อ้าวพอดีแหละโอเคน่าจะโอเคแล้วแหละ โอ้เราขุดเยอะจัง อ่าไอ้สักสามอีกสามก้อนมาได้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 นะครับ หนึ่งสองสามโอเค เรียบร้อย โอเค แล้วก็ข้าวก็กำลังโตแล้วนะครับ นี่ก็ปลูกเพิ่มนิดนึง เออก่อนไปอีกนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวทำแบบสลับหรืออะไรสักอย่าง มาแบบตกแต่งนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่ะเราไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมลงทาง เอ๊ะเดี๋ยวนะมันเนียนมากเลยนะ เดี๋ยวนะสักครู่นะผมหาทางเข้าไม่เจอ แป๊บ ตาลาย เดี๋ยวนะผมตาลาย อ๋ออยู่นี่ใช่ไหม ผมตาลาย คือเป็นสีน้ำตาลไปหมดเลยมันเนียนไงคือเรายังไม่ชินด้วยแหละ นะ เอ่อเราจะทำเป็นสแลบ ไม้ละกันเนาะ มันจะมันจะได้เหรอ มันจะพอหรือเปล่าอ่ะคือผมจะไม่เอาไปแบบทำฟาร์มไม้อะไรอย่างเงี้ย มันจะพอไหมอ่ะ ผมก็ไม่รู้อ่ะจะพอไหมอ่ะ เอ่อ สแลบชุดหนึ่งโอเคตอนนั้นก็เป็นเฟน คือผมจะทำรั้วด้วย แต่ตอนนี้ปัญหาคือไม้มันหมดแล้วใช่ หรือเราจะต้องไปตัดไม้สักนิดนึง ไหม อันนี้ก็ติดไว้นะครับมันจะได้แบบเราไว้ข้างบนนะวางไว้ข้างบน เพื่อที่ว่ามันจะได้แบบ น้ำยังอยู่ นะแต่ว่าเราก็ สามารถที่จะไอ้นี่ได้ อันนี้คราฟไม่ได้ใช่ไหมผมยังไม่ได้ลง Data Pack โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขอตัดไม้สักนิดหนึ่งแล้วกัน โอเค ได้ไม้เยอะอยู่ โอเค ถือว่าใช้ได้ใช้ได้เลย มีไม้อยู่สิบเจ็ดว้าว โอเคตอนนี้ต้นหนึ่งมา จัดไป เดี๋ยวผมต้องไปทำการค้าไปนี่ด้วยอะไรนะ เอ่อเลนเทิร์น นะครับ มันจะได้แบบมีแสงสว่างนิดนึงซึ่งเราก็ต้องเผาเหล็กด้วย สัก เท่าไหร่ดีสองสามก้อนไหม ไม่แน่ใจ เอ่อ เหล็ก อันนี้ไม่ได้ละเดี๋ยวไม้ไม่พอ แบบนี้โอเคแล้วก็หาถ่านนิดนึง อะไรเนี่ยผมเมาเลยเนี่ย โอเคสี่ก้อนละกัน มันจะมีแปดแปดสี่ ได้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  สี่ก้อนอะพอดีแล้วครับเอ่อต่อมาท็อต ท็อตเราจะต้องใช้เพิ่ม ด้วย ท็อตเราต้องใช้ นี่เพิ่ม คือมันต้องใช้สี่อันเนาะเราใช้เพิ่ม โอเคอันนี้แสบเก็บไป ก่อน แล้วก็มีอะไรอีกไหมที่เราต้องใช้ ไม่น่ามีแล้ว เดี๋ยวเรารอตรงนี้เล็กนึงนะครับ อุ้ย เยอะไปป่ะเนี่ย <laughs> ผมว่าเยอะไปป่ะเนี่ย อันนี้ก็เป็นนักเก็ตออกมาครับ จากนั้นก็ทำเป็นเลนเทิร์น สี่ก้อนที่เหลือก็เก็บไป ไม่ได้สี่ก้อนด้วยหรอก มันเป็นสี่ สี่เศษอะ เศษสี่อัน จะบอกสี่ก้อนก็ไม่น่าได้ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ดินก็ค่อนข้างที่จะชุ่มชื้นถึงทั่ว แบบไปทั่วแล้วนะ จากนั้นก็วางเลยครับ วางเลนเทิร์นนะครับ โอเค ตอนนี้ฟาร์มข้าวเราก็จะได้แบบมีแสงสว่างให้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการล้อมรั้วนะ เพื่อที่ว่า อาสัตว์หรือว่า monster ต่างๆเนี่ยจะได้ อ่าเข้ามาตรงนี้ไม่ได้นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าพอนะ <laughs> รั้วเนี่ยไม่น่าพอนะผมว่า เพราะว่ามันก็ค่อนข้างกว้างอยู่ เอ๊ะหรือจะพอ ผมว่าพอ น่าจะพอแล้วล่ะ <laughs> ก็เสียไม้ไปเยอะเหมือนกันนะครับ อ่าโอเค โอ้โหแล้วได้ยี่สิบห้า โอ้ย เดี๋ยวผมต้องไปหาไม้นิดหนึ่งครับ เพื่อมาทำประตูนะ ทำประตูรั้ว โอเคนะครับ แล้วก็อีกสักต้นหนึ่ง เราต้องทำฟาร์มไม้น่ะจริงๆ คือถ้างั้นมันก็จะแบบ อย่างเงี้ย <laughs> มันไม่ได้อะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการคราฟ อ่า ทำการคราฟ เอ่อ ประตูรั้วเนี่ยนิดนึง มา จัดไปนะครับ ประตูรั้ว เอ่อ ไม่ เราต้องใช้อันนี้ แล้วก็เป็นประตูรั้วสักสองอัน น่าจะโอเค แล้วก็ที่เหลือเก็บไปได้เลย ไม้ เก็บไป เก็บ ไม่ใช้ เอ่อ อันนี้ก็ไม่น่าใช้นะ ถ้าเราจะทำการปิดคลิปแล้วมันน่าจะจบนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทุบนิดนึง เราจะให้เข้าทางไหนดี ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นเข้าทางนี้จะน่าจะโอเคนะ ตรงกลางเปล่า <laughs> ตรงกลางป่ะเนี่ย ที่ทุบๆเนี่ย เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค ครบ ตรงกลางแหละนะครับ จากนั้นก็ใส่ไปเลยครับ ปรับ ปรับ โอเค แล้วก็ที่เหลือที่เป็นข้าวก็มาปลูกให้เรียบร้อย ก็กำลังจะมืดพอดีครับ เดี๋ยวเราปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ครับไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้พบกันใหม่ครับในครั้งหน้า ถ้าใครชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และกดแชร์เพื่อนดูกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ